มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
มาทำขนมปังกันเถอะ
แป้ง เนย
ครับ
น้ำตาล เค็ม เกลือ
อันนี้คืออะไรอะ
ยออีสอยี
ดออี สอยี
ใครจะเอาดี โอเคใส่สิ หนูไม่อยากใส่ยีนไม่รู้จักค่ะ
ต้องลองดู ถ้าไม่ลองคราวหลังก็จะไม่รู้
น้ำ
เราต้องล้างมือก่อนขยำด้วย
มือก็ขยำด้วย
ก็เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อโรคไปติดที่อาหาร
มัน เหนียวอ่ะ
ดูเหมือน จะเหนียวขึ้น แล้วก็เป็นรูปร่าง พอแล้วทิ้งเอาไว้แป๊บนึง
ของตัวเองใหญ่ของเขาเล็ก หอมเท่ากัน นุ่มอ่ะ
คนเราใส่ยีสต์บางทีก็เลยอาจจะฟูนะ
งั้นเราเอาไปอบดู
กลิ่นหอม
ของน้องเอ๋ยสีขาว
ของน้องเจอรี่สีน้ำตาลครับ
และก็
นิ่ม แข็ง ข้างในดูเหนียวหนึบหนืด อันนี้ใส่ยีสต์ครับแล้วมันฟูแล้วมันก็ มันนิ่มกว่าครับหอมนิ่มฟูครับ ยีสต์ทำให้ขนมปังฟูขึ้นได้ครับ
ขนมปังพองๆฟูๆมีรูข้างใน
อ้าว
ไม่รู้อ่ะ จะไม่เจอ
นุ่ม
น้องขอดูหน่อยดิ เฮ้ยมีรู
มันมีรูอ่ะ
เนี่ย
หอมไหมดู
เนี่ยมันมีรูอ่ะ
มันมีรูอ่ะ มีรูเต็มเลย ใส่ยีสต์ลงไป4 ช้อน 1 2 3 4ใส่น้ำตาล4ช้ อน
1 2 3
4ใส่น้ำอุ่น1แก้วครับ อุ่นแล้ว อุ่นแล้วค่ะอุ่นแล้วครับ
เฮ้
เลยช่วยเท ชิวชิวว้าย
โอ้ย
กลายเป็นน้ำเลย
คน
คนเลยคนเลย
คนเอง
ตอนที่เราคนเสร็จแล้วมันจะมีเม็ดเม็ดลอยขึ้นมา หอมลองดมดูดิ
รู้สึกหอม
คนเยอะๆเลย ถ้าคนจะเกิดฟองเล็กๆอยู่ข้างๆครับ
มีฟองเต็มแก้วเลย
โอ้โอ้ฟองเยอะขึ้น
ขอบคุณครับ
เป็นครีมแล้ว
เทใส่ขวดแล้ว เอ้ยอะ
นี่อีกต้นข้าวให้หมดเลย
เหมือนเทปูเลยอ่ะ
โอ้มันปูนเลย เฮ้ยใช้หมดก็ถึงเต็มแล้ว
อ๋อ
มันปูอยู่เอาลูกโป่งเข้าปากขวดเลย
เอาสิ
กว้าง
น้ำเงินน้ำเงิน
เป็นก็กว้างเลย อีกอีกอีก ต้นข้าวทำเป็นไหม
เออ
แค่นี้ก็จบเลย แต่เนี่ยป่อง
ดูนี่สิ มันไม่พองแล้วอ่ะ
ขึ้นแล้ว
มันไม่จับ
ตั้งแล้ว นี่ของเราใหญ่กว่าต่างหาก
มันมีฟอง
ฟองเข้าไปในลูกโป่ง
ในนี้มันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาจากยีสต์
แก๊สก็เข้าข้างในลูกโป่งทำให้มันใหญ่ๆขึ้น
ยีสต์ผสมน้ำตาลผสมน้ำอุ่นทำให้เกิดแก๊ส
ขนมปังต้องใส่ยีสต์กับน้ำตาล
ถ้าเกิดว่าเอาขนมปังไปอบมันก็จะพองตัวแล้วมันก็จะมีรูเล็กๆ
เพราะมันมีก๊าซอยู่ข้างในเปิดลูกโป่งใบนี้ เย้
สนุกจัง ได้ทำขนมปังที่พองๆ ฟูๆ นุ่มๆ และความลับที่ทำให้ขนมปังฟูขึ้นได้ ก็เพราะเราใส่ยีสต์ลงไป ยีสต์ผสมกับน้ำตาลทำให้มีก๊าซออกมาเยอะแยะเลย ก๊าซพวกนี้ล่ะ ไปพองอยู่ในแป้ง ขนมปังก็เลยเป็นรูข้างใน เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกที่ที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาเร็วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาเร็วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ